ไปได้ถัดไปกัน
โอเค
ใครขี้งอนที่สุด
โอ้โฮ
อันนี้ยากว่ะ
งอนเหรอ
ไม่รู้ดิเวอร์เอ็นเหมือนจะไม่ค่อยงอน
ไม่ ไม่
ไม่ค่อยงอน
ไม่
ค่อยงอน
กัน
ค่อยอ่ะ
กันอะ พี่รู้พี่
แป๊บหนึ่งผมกำลังเตรียมอยู่เจอละเจอละ
ไม่ อ๋อ อ่า โอ้โห
ไม่หานนะครับ
คนเดียวนะคะ
ไลฟ์วันนี้อาจจะจบลงเร็วหน่อยนะคะพอดีว่าไลฟ์สั่งโดนยิงอะไรอย่างงี้
ได้มันจะมา
โดนยิงนะคะผม วันนี้เราก็คอนเทนต์ของเราก็คือ World End ใครคือที่สุด จะมีแต่ละหัวข้อขึ้นมานะคะ
ว่า
ถ้าแต่ละคนเนี่ยคิดว่าในข้อนั้นเนี่ยตรงกับนิสัยใครสุดก็ยกป้ายชื่อคนนั้นขึ้นมา
อืม
คือวันนี้ไม่มีอะไรก็มาเมาท์มอยเพื่อน
อืม
ซึ่งตอนแรกอะบอกทุกคนมาว่าบุขอแบบจบไม่เกิน2 ทุ่มได้ไหม เพราะว่าแบบอาจจะมีธุระต่อแต่คิดว่าวันนี้อาจจะต้องทิ้งธุระเพื่อนมาอะไรแล้ว เพราะว่าดูแล้วน่าจะคุยกันมา10 ชั่วโมงได้ทุกคน <laughs> ไปข้อแรกกันเลยดีกว่า ใครตื่นสายที่สุด
โอ้โห
โอ้โห
ไออันนี้ผมมีในใจนะ
ไม่ค่อยรู้ไทม์ไลน์ชาวบ้านชาวช่องเขาแต่ไม่ใช่พี่ชีแน่นอน
อ่าใช่แหละพี่ชีเป็นคนที่ตื่นเร็วที่สุด
แบบพี่ชีกับพี่ไม้คืออนามัยมาก
พร้อมยกมาก
เดี๋ยวเรา3 2 1ยกไปแล้วทุกคนมีคำตอบในใจค่ะ
อืม มีแล้วค่ะมีแล้วมีแล้วค่ะ
มีค่ะมีค่ะมีค่ะ
โอเคถ้างั้น3 2 1ยกไปครับ ไม่ พี่แบบว่าแทงสวนออกมา
ไม่เอากี้ ผมขออธิบายข้อนี้ก่อนเลยได้ไหมฮะผมอ่ะไม่ติดเลยที่ทุกคนยกป้ายผมยกเว้นคนผมส้มอยู่คนนึงครับทุกคนจะบอกว่าผมตื่นสายค่าไหนก็ได้แต่แกไม่มีสิทธิ์แอชิล่าฉันไปนอนกับแกมาสัปดาห์หนึ่งฉันปลุกแกทุกวัน
คุณ อ๋อ อันนี้เรียกว่าแค้นส่วนตัวอันนี้ให้เขาชำระกันเองนะ
หนูขอร้องอุทธรณ์ค่ะที่ฉันนอนตื่นสายเพราะว่าฉันอยู่ผิดที่แล้วฉันนอนไม่หลับฉันก็เลยตื่นสายโดยที่ฉันไม่ได้ตั้ง
ฉันจำได้ว่าวันนั้นเธอลุกขึ้นมาก่อนหมอแล้วเธอก็ตีขาพับพับพับไม่อยากไปอาบน้ำ
รู้ป่ะไอสภาพแบบเนี้ยผมก็เห็นเหมือนกันนะ
แล้วทำไมเธอตอบพี่ล่ะ
ไม่หมายถึงตื่นสายที่สุดอันเนี้ยในแบบทุกๆวันไงถ้าพี่ชี่ตื่นสายคือสักแบบ9 โมง 11 โมงอะไรอย่างงี้ยังไม่ตื่นแต่พี่รู้คือตื่น5
จริงจริง
โมงประมาณเนี้ย
ครับผมมาเราไปที่เหตุผลไม่อากันดีกว่า
พี่มาว่าไงพี่
ไม่คือคิดอยู่แล้วแหละว่าทุกคนจะต้อง
เดบิว
เออ
ตอบรู้แล้วก็เลยอยากตอบฉีกเพราะว่าไม่รู้มาก่อนว่ารู้ตื่น5 โมงเพราะว่าเคยแค่ได้ยินจากเดลน้องอะส่งมาในแชท
อืม
Discord นี่แหละว่ามีอะไรนะพี่หนูเพิ่งตื่นตอนประมาณ4 โมงตอนนั้นหนูก็ช็อกแล้วว่าฮะ
เฮ้ยอย่าบอกเขา
เอาจริงๆคิดว่าสองคนนี้พอๆกันแต่เดวผม
ฮะ ใช่พอๆกัน
เออ
วันที่หนูตื่น10 โมงนะพี่
กี่วันกี่วันกี่วันที่ตื่น10 โมงจาก 30วัน
เออกี่วันกี่วันกี่วัน
วันที่25
โอ้โห
โอเค
มีบอกวันด้วย
อ๋อเฮ้ยเขาเลือกวันตื่นดีเลยนี่
จริงเลย
คืออย่างน้อยอะรู้ยังพอมีวันตื่นเช้าไปทำธุระบ้างแต่ไอหมอเนี่ยคือแบบเป็นเด็กอยู่ติดบ้านไงมันนอนดึกอยู่แล้วก็จะนอนตื่นสายนอนตื่นเช้า
เออ
อ๋อตื่นมาเช็คเงินวันที่
ประจำ
25 เงินเดือนออกเข้าใจแล้วอันนี้เก็ตแล้ว
เงิน แบบพอเห็นเงินเข้าปุ๊บคือนอนใต้แล้วคือแบบอย่างน้อยขอตื่นมาใช้ชีวิตแป๊บหนึ่ง
ถูก
ไปข้อถัดไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะใครตื่นเช้าสุด <laughs> วันนี้ต้อง
แน่นอนอยู่แล้วข้อนี้ไม่ต้องคิดเลย
3 2 1
<laughs>
คุณแอชิล่าคุณเอาความมั่นใจมาจากไหน
คุณยังเลือกที่จะตอบอันนี้หลังจากที่ผมโวยวายใส่คุณไปเมื่อกี้เหรอฮะ
รู้ไหมว่านี่ฉันตื่นกี่โมงฉันตื่นตี 5
พี่ไมค์บอกเขาไปพี่ตื่นกี่โมง
ตี 5เหมือนกัน
ไม่แต่พี่ไมค์ตื่นตี 5ทุก
วัน
ที่มีความรับผิดชอบที่สุดใน World End
ไม่ตื่นของฉันก็เบียดตี 5 6 โมงแกฉันต้องตื่นฉันมีหน้าที่ฉันต้องทำ
หนูไม่มีนอนกลางวันนะหนูตื่นมาแล้วก็ตื่นยาว
เออใช่
เปลี่ยนเลยนะสงสารว่าให้ไมค์ก็ได้ไป
ไม่แต่จริงๆก็คิดว่าทั้งพี่ชี่ทั้งพี่ไมค์
ใช่ใช่
นอนไวตื่นไวทั้ง
แต่ข้อพอๆกันแหละ ไปได้ถัดไปกันใครขี้งอนที่สุด
โอ้
อันนี้ยากว่ะ
ไม่รู้ดิ World End เหมือนจะไม่ค่อย
ไม่ค่อยงอนกันอะถ้างอนแบบจริงจังอ่ะไม่ค่อยมีแต่ถ้างอนแบบเล่นๆงอนแบบเล่น
ๆเอาไอเด็กนี่แหละ
ทำไมรู้ตั้งแต่ยังไม่ยกเลย
เฮ้ยเจอน่ะคิดมากไปแล้วน้องรัก
3 2 1เดี๋ยวไปครับ
เอ้ยตอบไม่ซ้ำจำไม่ได้
ตอบไม่ซ้ำจำสุดไม่ได้พี่รู้พี่
แป๊บนึงผมกำลังเตรียมอยู่
อ๋อโอ้ยเขาเป็นตลกอุปกรณ์ไงคนนี้เขาจะเอาอะไรขึ้นมาอีกวะเนี่ยทีเนี้ย
เจอละ
โอ้โห
ไม่หานะคะ
คนเดียว
เพิ่งแคปเมื่อกี้เลยนี่หว่าใช่ไหมเนี่ย
ไลฟ์อาจจะจบลงเร็วหน่อยนะคะเพราะว่าไลฟ์สั่งโดนยิงอะไรอย่างเงี้ย
โดนยิงนะคะผม
เฮ้ยแล้วคือตอนนี้เลขจำนวนคนที่ดูไลฟ์คือ666
จริงปะเนี่ย
แย่แล้วแป๊บนึงผมเอาลงแล้วเลยฮะ เอาใครดีอะ
ตอบทุกคนเลยป่ะเนี่ยอันนี้คือรวบป้ายมาหมด
รวบเลยรวบ
ผมอันนี้คือแบบอิงจากเวลาเล่นเกมแล้วเขา เวลาเล่นเกมแล้วนอยสุดเพราะว่าโดนแกล้งบ่อยสุดคนนี้
ของพี่ไม้ก็จริงๆไอเด็กนี่มันงอนปลอมอ่ะมันมี feel แบบว่าสมมติว่าพูดว่าเบียวทำไมพี่ต้องว่าหนูว่าเบียวเพราะว่าที่จริงแล้วนะฉันคือผู้บัญชาการสูงสุดยังไงล่ะอะไรเงี้ยมันเหมือนจะทรงงอนแต่มันก็ไม่อะไรเงี้ยก็เลย
พี่รู้โห
คนนี้เขาเหมาอ่ะ
ครับคิดว่าทุกคนไม่มีใครขี้งอนที่สุดแต่ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์คนที่ใหญ่ที่สุดน่าจะขี้งอนที่สุดครับ เขาไม่เคยงอนรู้เขางอนคนอื่นแล้วมาบ่นกับรู้ งอนแต่ว่าหายไวนะแบบว่าเหมือนงอนแบบว่าเฮ้ยไม่คุยละผ่านไป3 วินาทีเห็นไปนั่งคุยอยู่ด้วยกัน
แล้วได้ไปรุนคุณว่าไงได้ไปรุน
ถ้าผมจะโดนงอนอีก
แบบว่าอิงจากคนที่งอนเธอมากที่สุดเลย
ผมก็คิดว่าผมไม่ค่อยได้ทำไม่สิทำเยอะอยู่แต่ก็
โอเคก็รู้ตัวนี่
ใช่
เราไปอันถัดไปกันดีกว่านะครับใครขี้อ้อนที่สุดคนโดนโหวตต้องทำท่าอ้อนด้วยโอ้โห เฮ้ยอันนี้ยากว่ะอันนี้ยากว่ะ
คนโดนโหวตต้องทำท่าอ้อนด้วย
โอเคฉันว่าฉันรู้แหละ
พร้อมยัง
มันคาบเส้นมากที่จริงมันมี2คนน่ะ
จริงๆมันมี2คนเหมือนกัน3 2 1 ไม่ได้ตั้งใจแกล้ง
แต่อันนี้ไม่ได้ตอบแกล้งนะตั้งแต่อยู่เวอร์เอ็นมาโดนเดลอ้อนเยอะที่สุดแล้วไปถึงแบบที่อ้อนพี่ๆอ่ะ
เออ ถูก ไอเด็กนี่มันไม่เคยอ้อนต่อหน้ากล้องแต่คือหลังกล้องคือแม่งอ้อนมากจริงเออ
<laughs> เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีสองชื่อเหมือนกันคืออีกชื่อนึงคือเอมี่แต่ว่าเทียบกันแล้วอ่ะเดี๋ยวน่าจะเห็นบ่อยกว่า
ถูกต้องถูกต้องแต่คือ
คือต้องบอกว่าเอมี่อ่ะเป็นธรรมชาติของเอมี่ที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วเลยรู้สึกว่าเอ้ยเป็นธรรมชาติของน้องแบบน่ารักอยู่แล้วแต่เดลอ่ะปกติไม่ได้เป็นแบบนี้แต่มันจะมีมุมอ้อนให้เห็นบ่อย
แล้วมันจะตาตึงมากๆเลยว่าแบบว่าพี่ชี่ขอบคุณนะหนูรักพี่มากเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่ว่าหน้าไลฟ์เขาก็พูดว่าหนูไม่เชื่อใจพี่สลูแล้วแต่พอหลังไลฟ์ก็แบบพี่สลูหนูแบบว่าจริงๆหนูว่าเชื่อใจพี่มากๆเลยนะหนูว่ารักพี่นะ
เออ แล้วไงครับผมคนโดนโหวตต้องทำท่าอ้อนนะ
เอาล่ะเดี๋ยว
ทำยังไง
ทำเหมือนที่ทำกับพวกพี่อ่ะ
อ้อนเฉยๆอ่ะลอง
ใช่ก็คุยกับพี่ๆปกติ
เออ
พี่ครับไม่เอา
อย่าเขินดิเราทำขนาดนี้
เฮ้ยอย่าเขินดิให้
เรา
น่ารักจัง
เขาท่าหน่อย
ทำขนาดนี้
วะ
เออเธอ
แล้ว
น่ารักก็น่ารักเลยอารมณ์โห
เองเลยนะเว้ย ครับครับ
ไปยังไปไปไปข้อต่อไปกันเถอะ
โอเคโอเค
ข้อต่อไปกันเถอะ
แล้วอันนี้เรียกว่าเป็นการฝืนชะตาชีวิตของเขามากที่สุดแล้วค่ะ
ถือว่าอันนี้ให้แล้วนะให้แล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ่ะให้
โอเคไปถัดไปนะคะผมใครดุสุดๆโอ้โห
โอ้โหว้าวยากแฮะ
3 2 1อ๋ออันนี้กี่อันน่ะอันนั้นกี่อันนะ
เออมันกระพริบไปไปมา
มันจะเหมือนข้องใครงอนสุดก็คือคนที่ทำให้ดูบ่อยที่สุด
คนที่ดุเดวบ่อยที่สุด
ไม่แต่ของพี่สองคนมันไม่ใช่ดุแบบอะไรก็ดุอะไรก็ดุนะอันนี้มันเป็นกรณี
เออ อ่า
เออ
ที่แบบหนูทำอะไรสักอย่างที่แบบมันบรื่นๆมากเกินไปแล้ว
เออ
เออ
แม่เดียว
มันก็ต้องเบรกใช่ไหม
เออ
มันแว้นเกิน
ใช่
เออ
นะ
ใช่
อ่ะต่อไปคุณรู้อ่ะคุณรู้โดดมาคุณรู้กับคุณ
เออ
ฮะ
มาคุณรู้ก่อนอ่ะคุณโดด
คือรู้ตอบบุไม่ได้ตอบเพราะว่าแบบบุดุคนอื่นหรือว่าแบบแง่ดุเพื่อนนะแต่เวลาบุเล่นเกมโคตรดุเลย
นึกถึงเวลาบุแบบพูดอะไรแบบเดี๋ยวก็ไม่ได้โตแล้วไอเด็กนี่ฉันจะ
เอ้ย
คือรู้แล้วแหละว่าทุกคนอาจจะตอบไม้แต่ว่าคนที่ไม้กลัวที่สุดอะ คือรู้ปกติรู้เป็นคนติดเล่นใช่ไหมล่ะแต่แบบเวลาเขาทำงานก็จริงจังไง
อ่า
แล้วมันนี้ก็มันจะเปลี่ยน
อ๋อเอมี่เพิ่งพูดไปว่าพี่รู้เวลาขึ้นไลน์แล้วเหมือนพี่รู้เปลี่ยนไปอะค่ะ
แต่ก็ดีนะเป็นการดุที่แบบมันทำให้เราแบบว่า
อืม
อืม
จริงจังกับงาน
อะไรชอบอะดีชอบอะดี
เออ
เออเฮ้ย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 
เฮ้ย
เออไม่
จริงๆได้ไหมคะ
ส่วนทีมโหวตพี่ไมค์นี่ไงคือแบบว่าเรียกว่าพี่ไมค์เป็นคนที่แบบว่าเรียกว่าเป็นงานเป็นการแล้วกันเออ
จริงจังกับงาน
อืม
ไม่แต่คือก็ไม่ได้แบบว่าดุ
แต่นี่ไม่เคยโดนไม้ดุนะเอาจริงๆไม้ก็ไม่เคยดุใครยกเว้นเดียว
คือที่ยกให้ไมค์เนี่ยเพราะว่าตอนไอ้ไมค์มันดุไอ้เดียวไม่ได้โดนดุเหมือนกัน
มีคนโดนดุแล้วก็อ๋อโอเค
อ่า
ไปข้อถัดไปกันเถอะครับถ้าแต่ละคนติดเกาะคิดว่าใครจะเอาตัวรอดได้ดีที่สุด
โอ้โห
ข้อนี้ขอฉีก
นี่ว่าได้อยู่
เฮ้ยไอเดียวตอบตัวเองตายแน่
เฮ้ย
คือทุกคนเห็นหนูเป็นสภาพคนที่แบบว่าอยู่กับคนอื่นหนูดูแบบต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลาดูไม่น่ารอดใช่ปะแต่ว่าพอได้แบบหนูได้ไปลองอยู่คนเดียวครั้งหนึ่งหนูก็ค้นพบว่าคือหนูต้องอยู่คนเดียวเว้ยหนูถึงจะเอาตัวรอดได้ในกรณีติดเกาะมันก็คือเราจะอยู่คนเดียว
ว่า
คือการอยู่คนเดียวมัน
เฮ้ยแต่
อ่า
เป็นการปลุกสัญชาตญาณในการเอาตัวรอ
สัญชาตญาณ
แต่ถ้ามีคนอยู่ด้วยอีกคนปุ๊บตัวจะเหลวลงมาทันทีเลย
แล้วเราก็จะตายกันทั้งคู่อยู่
<laughs>
แล้วของเอมี่จังอ่ะเอมี่ก็ตอบเดียว
เพราะว่าเดียวจังอ่านนิยายเยอะน่าจะมีวิธี
แต่จริงๆผมเชื่อข้อนี้เป็นไป
คือรู้สึกว่าแบบเหมือนพวกเราใช้ชีวิตในโลกปกติกันได้ แต่เดลดูเป็นคนที่จะใช้ชีวิตในโลกแฟนตาซีได้เก่งอะ อย่างเช่นมีมังกรมาเราไม่รู้จะรับมือยังไงแต่เดลรู้ไงเดลรู้ว่าเราต้องไปหาดาบเอ็กคาลิเบอร์ที่ไหนอะไรเงี้ย
โอเคพี่ชี่ที่ตอบไมอาเพราะว่าไมเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในตัวเอง แล้วก็มีแบบแผนในการใช้ชีวิตประมาณหนึ่ง
รู้ว่าไมเป็นคนมีสติอะแต่อุ้ยลืมไปว่าติดเกาะมีงูนี่หว่า
โอเคจบแล้วจบแล้ว
อ่อนเรือของฉันอะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เดลเป็นคนจับงูส่วนไมเป็นคนวางแผน
เอาไปข้อถัดไปกันดีกว่าโอ้โหถ้าเป็นแฟนกันได้หนึ่งวันแต่ละคนอยากได้ใครเป็นแฟนที่สุด
โอ้โห
อันนี้แบบว่าเรียกว่าไงเป็นคำถามส่งเสริมจินตนาการวะ
ขอเลือกสองคนได้ไหมคะมีสองคนที่อยากเป็นแฟนด้วยอ่ะคนแรกก่อนไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ผิดคนผิดคน
ไม่ใช่นี่
ไอ้นี่คือใครนะ
เริ่มจากพี่ไมค์ดีกว่าคนนี้ชัดเจนสุดแล้วอ่ะคน
อ่ะฮะ
ก็ ครับ
ครับ
ครับก็เขาน่ารัก
แต่พี่รู้ฮอตสุดเลยนะเอาจริง
แน่นอนคือแบบว่ามันย่ำยีได้ง่ายนะไอเด็กนี่เนี่ย
อ้าว
ของพี่บรุนะคะเราเลือกบรุมาเพราะว่าอยู่กับสองคนนี้แล้วรู้สึกว่าน่าจะโลกไม่เงียบเหงาเราจะมีแต่เสียงมากมาย
พี่ไม่ได้หาแฟนพี่หาคนแบบตลกคาเฟ่อยู่ข้างตัว
ต่อไปน้องบุเลยไหมน้องบุ
โอเคผมเลือกพี่รู้
คือมันเป็นไปได้ยังไงผมแปลกใจคนนี้สุดแล้ว
ถ้าต้องเป็นแฟนใครสักคนมันก็ต้องพี่เหรอ
ทำไมเขินนะ
เป็นคนที่มี humor เข้ากันที่สุดแหละในกลุ่มเหมือนกันไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่เข้านะแต่คนนี้เข้าที่สุด
เพิ่งคุยกับท่านพ่อไปเองท่านพ่อถามว่าแบบรู้ชอบคนแบบไหนนี่ก็ตอบกลับไปว่าหนูชอบคนที่แบบ sense of humor ตรงกันนะท่านพ่อแล้วท่านพ่อก็ตอบกลับมาว่างั้นก็โสดตลอดไปแล้วกันครับ แล้วเนี่ยหนูเจอท่านพ่อคนที่บอกว่าหนู sense of humor ตรงกันแต่มันดันเป็นไอ้บุเฉยเลย
คุณรู้ค่ะคุณเลือกมากที่สุดเลยค่ะคุณลองบอกมาสิ
คือผมแบบว่าถ้าพูดถึงการเป็นแฟนอ่ะผมเลือกเยอะไงผมอยากให้หนึ่งแฟนของผมเนี่ยมีทุกอย่างแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าใน World End เนี่ยแบบบางคนก็ขาดสิ่งนั้นเกินสิ่งนี้
ขาดเกิน
ก็เลยรู้สึกว่าเอามารวมกันแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งคนที่ perfect เลย
คือทุกคนแบบว่าว้าวคนนั้นเป็นแฟนน่าจะดีอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือผมไม่อยากมีแฟนตลอดชีวิตการที่ต้องมีแฟนหนึ่งวันเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องทรมานแน่ๆก็เลยเลือกคนที่น่าจะทรมานไปด้วยกับผม
เนี่ยคือรู้จักคำนี้ป่ะแบบมันเรียกว่า lavender marriage การแต่งงานแบบด้วยผลประโยชน์อะเป็นแฟนแบบเฮ้ยฉันไม่ได้อยากมีแฟนเลยแต่ว่าครอบครัวของฉันจะต้องคุมถุงชนเราเป็นแฟนกันเพื่อที่จะให้คนอื่นไม่ทักแค่นั้นแหละ <laughs> ผมแล้วที่เป็นคนที่เข้าใจหัวอกผมที่สุด
ตั้งแต่ไลฟ์มาเธอฉันเหนื่อยยิ้มไม่ได้เลยอ่ะฉันปวด
เหนื่อยเอาจริง
ปวด
คือตอนเนี้ยขำจนร้อนอ่ะ
เรารีบจบกันเถอะก่อนจะไข้ขึ้นกันทั้ง
นะฮะ
กำลังคิดว่าพวกเราจำเป็นต้องตลก กันขนาดนี้เลยเหรอวะ